อัน อันงู งู งูกัดนี่บ่แม่นบ่
งูมันมีกัด
มัน
มันขบ
มันขบเอา
คันกัดนี่มันสิ
โอ้
ถ้าว่ากัด มึงไม่ต้องไปหากู มึงไปหาอาจารย์อื่น
ว้าย
มัน มัน
ขี้เข็บ ขี้เข็บเด้
ขบคือกัน
ขบคือกัน แมงงอด
แมงงอดตอด
ตอด เอ้า มัน มันบ่ได้ต่อยบ่
เออ
มันต่อยแม่นบ่
กันต่อยกูนี่ล่ะสิต่อยมึง
เอ้า มันต่อยเด้ภาษาไทย
อย่าเว้าเรื่องต่อยกับหลวง
เอ้า แมงป่องต่อย
เออ ไทย
มันบ่มีดอก
เอ้า
ไปหา
มันตอด
กูเว้าลาวด้วยนะ
มันตอด มันไม่ได้ต่อย
เออ
สมมุติว่าไปหาหมอนะ หมอเขาจะว่าแมลงป่องต่อย
เป็นอะไรมาคะสมมุติ เป็นอะไรมาคะ
บ่ บ่ สมมุติว่า
แมงงอดตอด
คัน คันคบ คันพ่อใหญ่แดนไป ว้าย มันสิต่อยได้ มันบ่มีกำปั้น แม่นบ่ เออ
มันต้องซะหนวมตี้กับมันสิต่อย
เออ
แมง แมงงอดต้องเส้นหนวม
ว้าย
จังสิต่อยได้
เอ้า มันเป็นแมงงอด มันบ่แม่นนักมวย
มัน มันสิไปต่อยแบบไหน
โอ้
เว้ากัน
เออ